ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงบ่ายโมงนี้กันดีกว่า เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้อะไรเมื่องานนี้น้าหลิ่มโพสต์เปิดใจหมดเปลือกถึงการปลดมาซาดะ อิชิอิออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยในครั้งนี้ โดยน้าหลิ่มวิรุธวิเชียรวัฒนชัยกองเชียร์แฟนพันธุ์แท้ทีมชาติไทยโพสต์เปิดใจแสดงความคิดเห็นหลังจากที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยทำช็อกแฟนบอลไทยประกาศปลดมาซาดะ อิชิอิเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทย โดยมองว่าเป็นการตัดสินใจที่มีข้อกังขาและอาจส่งผลเสียต่อโอกาสในการส่งนักเตะไทยไปค้าแข้งในเจลีกที่ประเทศญี่ปุ่น น้าหลิ่มซึ่งติดตามทีมชาติไทยไปเชียร์เกือบทุกแมตช์ทั่วโลกโพสต์ข้อความเปิดใจระบุว่าพวกเราตามเชียร์ทีมชาติไทยและก็โค้ชอิชิอิเคียงบ่าเคียงไหล่กองเชียร์ญี่ปุ่นในหลายประเทศ ยี่สิบแปด แมตช์ใน สามสิบ แมตช์คือที่ไปมาพวกเราเห็นถึงประโยชน์ที่ทีมชาติจะได้รับและความยั่งยืนระยะยาวครับ อิชิอิเป็นสะพานเชื่อมไทยญี่ปุ่นนะ การปลดอิชิอิที่มีข้อกังขาและหัวข้อการประเมินที่มีข้อสงสัย สะพานนี้ก็จะผุกร่อนกองเชียร์ญี่ปุ่นนั้นถึงกับหมดเลยนะฮะทั้งหมดญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับแฟนบอลมาก และช่วงหนึ่งถึงมีสโลแกนว่า R Respect All การปลดโค้ชอิชิอิแบบค้านสายตาแฟนบอลทั้งสองชาติย่อมไม่เป็นผลดีกับการส่งนักเตะไทยไปยังเจลีกไม่เป็นผลดีกับการพัฒนาทีมชาติไทย หากว่าผลงานอิชิอิไม่ดีจริง แฟนบอลทั้งสองชาติก็จะเข้าใจ แต่นี่ไม่ใช่ครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันค้านสายตาทั้งโลกใบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน อิชิอิจะโดนแบบนี้อีกแล้วหรือเนี่ย ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยในยุคของอิชิอิกันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเปิดสาเหตุที่มาซาดะ อิชิอิโดนปลดฟ้าผ่าจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทย ในกันนี้หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยทำช็อกแฟนบอลประกาศปลดมาซาดะ อิชิอิเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ แม้ผลงานกำลังดีพึ่งพาทีมชาติไทยบุกอัดไต้หวันถึงถิ่น หกต่อหนึ่ง และก็อยู่ในเส้นทางในการลุ้นเข้ารอบสุดท้ายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยสาเหตุยุติสัญญากับมาซาดะ อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่น สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ระบุเลยนะว่าด้วยสาเหตุของปัญหาแนวทางการนำทีมในช่วงที่ผ่านมาที่ไม่สอดคล้องกับการประเมินของฝ่ายเทคนิครวมถึงผลงานภาพรวมตั้งแต่เข้ามาคุมทัพช้างศึกเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม โดยสถิติชนะ สิบหก จากทั้งหมด สามสิบ นัด หรือคิดเป็นประมาณ ห้าสิบ สามเปอร์เซ็นต์ นี่คือสาเหตุของการปลดมาซาดะ อิชิอิออกจากตำแหน่งจากการประเมินของคณะบริหารด้านฝ่ายเทคนิคของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยสำหรับการแต่งตั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่คนใหม่ฝ่ายเทคนิคสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะมีการคัดเลือกและก็พิจารณาโดยไวที่สุดเพื่อสานต่อต่อเนื่องในการทำทีมก่อนจะเข้าสู่โปรแกรมการแข่งขันในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนเริ่มจากการเปิดบ้านอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์ สิบสาม พฤศจิกายนและบุกไปเยือนศรีลังกาในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดที่ห้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้ชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์โพสต์สวนคนบอกซ้อมน่าเบื่อถึงมาสดาอิชิอิเจอมากับตัวเห็นมากับตาสิ่งที่แฟนบอลไทยยังไม่รู้เรียกว่าเจอมากับตัวเห็นมากับตานะฮะเมื่อชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์อดีตลูกทีมของมาสดาอิชิอิที่สโมสรสมุทรปราการซิตี้ออกมาโพสต์ปกป้องอดีตกุนซือหลังมีคนกล่าวว่าอิชิอิซ้อมน่าเบื่อนะซึ่งโพสต์ข้อความระบุว่ามีคนบอกว่าซ้อมกับอิชิอิน่าเบื่อด้วยเหรอจะบอกให้ว่าโคตรมันซ้อมเกินร้อยสมัยอยู่ปราการแกมานั่งถอนหญ้าสนามเองตั้งแต่สิบโมงเช้าแม่บ้านเขารู้ดีรีบบอกกับทีมงานว่าอย่าให้แกทำเดี๋ยวแม่บ้านจะตกงาน ทั้งนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศแยกทางกับมาสดาอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่เนื่องจากว่าแนวทางการทำทีมทำงานและก็แนวทางการทำทีมไม่ตรงกับสมาคมจากการพิจารณาติดตามและก็ประเมินโดยฝ่ายเทคนิคสำหรับการแต่งตั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยคนใหม่ฝ่ายเทคนิคสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะมีการคัดเลือกและก็พิจารณาโดยไวที่สุดเพื่อความต่อเนื่องในการทำทีมก่อนจะเข้าสู่โปรแกรมการแข่งขันในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้เรียกว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะข้อกังขายังมากอยู่เหลือเกินเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแข้งทีมชาติไทยโพสต์ถึงอิชิอิที่ต้องแยกทางกับสมาคมในครั้งนี้เรียกว่างานนี้เหล่านักเตะทีมชาติไทยที่เคยร่วมงานกับมาซาดะ อิชิอิพร้อมใจกันโพสต์ขอบคุณอดีตแม่ทัพช้างศึกที่ต้องลงจากตำแหน่งกุนซือแบบสุดช็อกเมื่อวันที่ผ่านมานำทัพมาโดยสุวนัทเหมือนตาเอเรชโดรอแพทริกกุนสตาฟสันเจริญศักดิ์วงกรทรงวุฒิไคร่ควรสรานนท์อนุอินทร์และก็อภิสิทธิ์โสรดา โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งทุกๆคนนะผมที่ออกมา เรียกว่าโพสต์สตอรี่เนี่ยแต่ละคนนั้นก็มาให้กำลังใจกับทางด้านของฝั่งมาซาดะอิชิอินั้นกันอย่างล้นหลามเพราะรู้ว่าและรู้ดีนะว่าอิชิอินั้นเป็นคนที่ให้โอกาสคนนะฮะและก็เรียกว่าไม่ได้เล่นกับนักเตะคนเดิมๆเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าโค้ชคนใหม่เข้ามานั้นจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอารันไงเผยนะแอนโทนีฮัสสันเตรียมจะเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทยในครั้งนี้จริงหรือเนี่ยสื่อหลายสำนักรายงานตรงกันเลยนะว่าแอนโทนีฮัสสันผู้อำนวยการเทคนิคสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมเข้ามาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ของทีมชาติไทยชุดใหญ่หลังจากมาสดาอิชิอิถูกยกเลิกสัญญาเมื่อวานที่ผ่านมาโดยโค้ชชาวอังกฤษในวัย สิบสี่ ปีคือตัวเต็งที่จะเข้ามาเป็นแม่ทัพช้างศึกคนต่อไปกับภารกิจสุดสำคัญอย่างเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกอีก สอง เกมที่เหลือเป้าหมายคือต้องเข้ารอบสุดท้ายครั้งนี้เท่านั้นโดยเกมแรกจะต้องพาทีมลงอุ่นเครื่องดวลกับสิงคโปร์ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนก่อนจะออกไปเยือนศรีลังกาคัด เอ อาร์ เอเชียนคัพนัดที่ ห้า ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนและก็เปิดรังดวลกับเติร์กเมนิสถานคัดเอเชียนคัพนัดสุดท้ายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมสำหรับแอนโทนีฮัสสันเริ่มการเข้าทำงานที่ประเทศไทยครั้งแรกเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคุมบีจีปทุมทั้งหมด สิบสอง นัดชนะไป เจ็ด เสมอ สาม แพ้ไป สอง ทีมยิงได้ ยี่สิบเอ็ด เสียไป สิบห้า ประตู อัตราการ win rate อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะเข้ามาเป็นผอ.เทคนิคของสมาคมตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเป็นว่างานนี้หรือว่าสมาคมดูที่ win rate นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็ต้องดูนัดที่ลงแข่งขันด้วยว่านั่นมันเป็นสโมสรแต่นี่ระดับทีมชาตินะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารันไงกุนซือชาวอิตาเลียนได้งานใหม่คุมทีมลีกรองโปแลนด์นะ เมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งจิโน่เบรติเอเวอรี่นะฮะได้งานใหม่ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยเป็นกุนซือสโมสรวิเซนสตาคาครอฟทีมในลีกรองของโปแลนด์โดยได้คุมทีมลงแข่งขันเกมแรกไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยกุนซือชาวอิตาเลียนในวัย ห้าสิบแปด ปีเพิ่งจะแยกทางกับอุทัยธานี เอฟ ซี เมื่อวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมาจากนั้นถัดมาแค่ สอง วันก็ได้งานใหม่ทันทีเข้ามาเป็นเฮดโค้ชวินซิสตาคาราคอฟก่อนจะประเดิมคุมทีมนัดแรกบุกเจ้า จี เค เอส ที คี สามต่อสาม ในเกมลีกนัดที่ สิบสาม เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาส่วนผลงานของวินเซสลาฟคาราคอฟแข่งทั้งสิ้น สิบสาม นัดชนะไป หก เสมอ ห้า แพ้ไป สอง มีทั้งหมด ยี่สิบสาม แต้มรั้งอันดับที่ สาม ของตารางคะแนนลีกรองโปแลนด์ในครั้งนี้สำหรับทางด้านของจิโน่เวเรติเอลี่ผลงานในการคุมเมืองทองฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นั้นแข่งทั้งหมด สี่สิบห้า นัดชนะไป ยี่สิบเอ็ด เสมอไป แปด แพ้ไป สิบแปด ทีมยิงได้ แปดสิบสาม เสียไป หกสิบห้า ประตู อัตราเรทอยู่ที่ สี่สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนผลงานการคุมทีมอุทัยธานี เอฟ ซี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า แข่งทั้งสิ้น เจ็ด นัดไม่ชนะเสมอ สาม แพ้ สี่ ยิงทีมยิงได้ หก เสียไป สิบห้า ประตูในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อแนวรุกทรูแบงคอกพูดถึงอิชิอิเจ้านายเก่าที่สมุทรปราการนะ เมื่อชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์แนวรุกของสโมสรทรูแบงคอกถึงมาสดาอิชิอินายเก่าสมัยค้าแข้งกับหน้าของสมุทรปราการซิตี้หลังทราบดีว่ามาสะเนี่ยได้ลงจากเก้าอี้แม่ทัพช้างศึกเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่ผ่านมาเจ้าบีได้โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวถึงมาสะบอกว่ามีคนอบอกว่าซ้อมกับด้านของอิชิอิน่าเบื่อด้วยเหรอเนี่ยจะบอกให้นะว่าโคตรจะมันเลยนะซ้อมเกินร้อยสมัยอยู่ที่ปราการแกมานั่งถอนหญ้าตั้งแต่สิบโมงเช้าแม่บ้านเขารู้เขารีบบอกเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะตกงานสำหรับชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์เคยร่วมงานกับมาสดาอิชิอิที่สมุทรปราการซิตี้ทั้งหมดหนึ่งครั้งในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบ และก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ลงเล่นรวมทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด นัดยิงไปถึง แปด ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ และนี่ก็เป็น ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ